สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนิชาพระบ้านนะคะ วันนี้น้องนิชาพระบ้าน มีพระมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นพระเหมาบ้านคุณลุงนะคะ คุณลุงเอาพระมาให้แบ่งปันกับพี่ๆนะคะ อันนี้ช่องทางการติดต่อน้องนิชานะคะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆทุกท่าน สนใจติดต่อน้องได้เลยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งเป็นปิดตาหลวงปู่สุขค่ะ ปิดตาหลวงปู่สุขด้านหลังนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อน้องได้นะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ หลวงปู่สุขปิดตานะคะ องค์ที่สองค่ะ องค์ที่สองเป็นพระรอดลำพูนค่ะ องค์ที่สองเป็นพระรอดลำพูนนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นพระบ้านคุณลุงนะคะ คุณลุงแบ่ง มาให้น้องนิชาแบ่งปันพี่ๆนะคะ องค์ที่สองค่ะ องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเป็นรูป หล่อโบราณค่ะ แต่ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ องค์ที่สามค่ะ อันนี้องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สี่ค่ะ องค์ที่สี่เป็นปิดตาค่ะ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ นี่นะคะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านพี่ๆเลยนะคะ องค์ที่สี่นะคะ เป็นปิดตาค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์ที่สี่ค่ะ องค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็น รูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ นี่ค่ะ องค์ที่ห้าค่ะ องค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ สนใจติดต่อได้เลยค่ะ องค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกเป็นปิดตาหลวง ปู่เฮียงนะคะ วัดป่าชลบุรีนะคะ เป็นพระบ้านคุณลุงนะคะ คุณลุงเอามาให้น้องแบ่งปันพี่ๆนะคะ มีกรอบให้นะคะ องค์ที่หกค่ะ องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ผลิตปีพศสองสี่เก้าสองนะคะ นี่นะคะขอบเหรียญค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ องค์ที่แปดค่ะ องค์ที่แปดเป็น หลวงพ่อม่วงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงค่ะ พระอาจารย์ม่วงนะคะ ผลิต ผลิตปลุกเสกเมื่อปีสองสี่เจ็ดสองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ องค์ที่เก้าค่ะ องค์ที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านสังนะคะ องค์ที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสัง องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ เป็นพระคุณลุงนะคะ คุณลุงของน้องนิชาให้เอามาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะคะ องค์ที่เก้า องค์ที่สิบค่ะ องค์ที่สิบเป็นรูปหล่อพระชัยวัฒน์นะคะ รูปหล่อพระชัยวัฒน์นะคะ นี่นะคะ องค์ที่สิบค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการค่ะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นปิดตาหลวงพ่อพินนะคะ วัดบางหัวเสือนะคะ ปิดตาหลวงพ่อพินค่ะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบสองเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่สิบสองเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ เป็นพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลวงจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการค่ะ องค์ที่สิบสามนะคะ องค์ที่สิบสามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ นี่นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรก ห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะ องค์ที่สิบสามนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ องค์ที่สิบสี่ค่ะ องค์ที่สิบสี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ องค์ที่สิบห้านะคะ องค์ที่สิบห้าเป็นหลวงพ่อค้ามวัดพระเงินนะคะ หลวงพ่อค้ามนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ หลวงพ่อค้ามนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะ องค์ที่สิบหกค่ะ องค์ที่สิบหกเป็นนางพญาบุเงินนะคะ องค์ที่สิบหกเป็นนางพญาบุเงินค่ะ นี่นะคะ องค์ที่สิบหกค่ะ องค์เป็นพระบ้านๆนะคะ น้องเหมามาจากคุณลุงนะคะ คุณลุงให้น้องมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ องค์ที่สิบหกนะคะ นางพญาจ้า องค์ละห้าร้อยบาทนะจ๊ะ องค์ที่สิบเจ็ดเป็นเต่าเรือหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ มีกรอบให้ด้วยนะคะ องค์นี้องค์ละห้าร้อยบาท พี่ๆสามารถคล้องใส่ได้เลยนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดนะคะ ห้าร้อยบาททุกรายการค่ะ องค์ที่สิบเจ็ดจ้า องค์ที่สิบแปดนะคะ องค์ที่สิบแปดเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะคะ เนื้อสำริดนะคะ ของวัดบางคลานนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการจ้า ห้าร้อยบาทมีบริการส่งฟรีนะคะ ที่หน้าบ้านพี่ๆจ่ายเงินกับพี่ไปรษณีย์ได้เลยค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ องค์ที่สิบเก้าค่ะ องค์ที่สิบเก้าเป็นเหรียญ เหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เป็นเหรียญหล่อของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ พี่ๆสนใจ รับไปบูชาต่อได้เลยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนี่ส่งฟรีนะคะ เก็บพี่จ่ายเงินที่ไปพี่ไปรษณีย์ได้เลยค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ไม่มีบริการเก็บค่าขนส่งเพิ่มนะคะ ห้าร้อยบาททุกรายการค่ะ องค์สุดท้ายนะคะ องค์ที่ยี่สิบค่ะ องค์ที่ยี่สิบเป็นดาวในพันนะคะ ดาวในพันองค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้พี่ๆใส่เลยนะคะ เลี่ยมกรอบสวยๆมาให้พี่ๆใส่เลยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อย บาททุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆสนใจติดต่อแอดไลน์น้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ อันนี้องค์สุดท้ายแล้วของน้องแล้วนะคะ อีสำหรับ อี พี วันนี้ก็มีพระนำเสนอให้พี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ อี พี ที่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ของน้องนิชานะคะ สนใจติดต่อหรือแอดไลน์น้องมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ มีบริการส่งฟรีให้พี่ๆทุกท่านนะคะ มีเก็บปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเช่นกันนะคะ วันนี้น้องนิชามีพระมานำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ